หลวงพ่อครับ การทำพิธีบวชแบบนั้นเนี่ยมันผิดไหมครับ
ไม่ผิดหรอกแต่เขาเรียกมันส่วนเกิน
อืม
มันสิ้นเปลืองหรูหราโบราณเขาบอกแบบนี้มันตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ครับ
มันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ครับจุดไหนที่หลวงพ่อเห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับ
ก็100 ล้านน่ะแหมเงิน100 ล้านมันหาง่ายนักมาแหละ
<laughs>
พิธีกรอีกกี่ปีถึงจะได้100 ล้าน
โอ้ตลอดชีวิตเลยครับยังไม่ถึงเลยครับ <chuckles>
นั่นสิแล้วเขาบวชไม่กี่วัน จัดงานบวช2 วันอาจจะบวชอยู่แค่เดือนครึ่งเดือน
ครับ
มันไม่การถ้าบวชสัก3 ปีเขายังชั่วหน่อย
อืมอืมตัวตัว
บอกว่าอย่าทำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ครับครับตัวของเรื่องอุปกรณ์ด้วยอะไรต่างๆแบบนี้ที่หลวงพ่อบอกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยนะครับทีนี้มันมีอย่างอื่นอีกไหมกระบวนการขั้นตอนในการบวช มัน
การแต่งตัว การแต่งตัว
ครับ
การจัดผ้าการจัดฉากจัดสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าเป็นที่เขาใช้คำว่าเป็นพุทธบูชา
ครับ
แต่การบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้
ครับ
ท่านสอนบูชาปฏิบัติบูชากับอามิสบูชา
อืม
การเตรียมข้าวของเงินทองทองหยองรูปอะไรต่างๆสวยๆงามๆไปเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกอามิสบูชา
อืม
พระเจ้าไม่สรรเสริญบูชาแบบนี้
ครับ
สรรเสริญปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาคือคำสอนว่าไงเช่นคำสอนบอกสอนให้เรียบง่าย
อืม ครับ
มักน้อยสันโดษสมถะ แต่นี่ฟู่ฟ้าหรูหราอย่างเงี้ย ไปกันคนละทาง
ครับ
พุทธเจ้าบอกผลนิพพานให้ฟรี
ครับ
แต่ปวดเสียสิ้นเปลืองขนาดนี้แล้วมรรคผลจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อื้อฮือครับ
ก็เลยกลายลงทุนสูงอ่ะ
ครับหลวงพ่อแล้วบวชแบบนี้ได้บุญไหมครับ
ก็ได้แบบของเขาอะนะ
<chuckles>
แต่หลักพระเจ้าไม่เห็นด้วยท่านบอกว่างี้ เราไม่สรรเสริญคนทำบุญมากทำบุญถี่ทำบุญใหญ่ทำบุญอลังการ
ครับ
แต่สรรคนใคร่ควรดีแล้วนำออกให้
ครับ
อย่างนี้สำคัญมาก
แล้ว ครับแล้วพระอุปัชฌาย์ล่ะครับพระที่ท่านรับบวชให้เนี่ย จะมีอะไรขุ่นข้องหมองใจหรือผิดบ้างไหมครับหลวงพ่อครับ
อันนี้น่าสนใจน่าถามเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เขามีการจัดระเบียบการบวชใหม่
ครับ
ผู้บวชต้องไม่มีคดีไม่มีหนี้ไม่มีโรคที่เป็นโรครังเกียจ
ครับ
โรคเรื้อน
อืม
อะไรต่างๆเนี่ย แต่มีคำถามแปลกที่พระประชาถามนาคทุกองค์ที่มาบวชว่ามนุษย์โสสิ
ครับ
เรื่องทั้งที่นาคก็เป็นคนเนี่ยทำไมถามมนุษย์โสสิ
ครับ
ก็เป็นไทยว่าตอนเนี้ยใจสูงพอจะบวชแล้วหรือเป็นมนุษย์ได้แล้วหืรือ
อ มครับ
ตอนนี้เรามาดูนะ ตรงกันข้ามเลย
ครับ
ถ้าใจต้องสละเครื่องหยองทองแหวนอะไรพวกนี้
อ้อ
ไม่ประดาเพราะพอบวชเข้ามาพระอุปัชฌาย์จะสอนว่าผมขนเล็บฟันหนังหนังขนเล็บฟันผม
ครับ
ให้เห็นร่างกายเป็นของน่ารักน่าหลง
อืม
จะได้ไม่โง่กายตัวเอง
อื้อฮือ
ไม่โง่กายคนอื่น
ครับ
แต่นี่ประดับประดาจนมหาไพวันว่าแต่งตรงแต่งทรงแต่งตัว ยังกะ ไปถวายเป็นมอบตัวเป็นพระราชินีหรือเป็น นางสนมที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
เนี่ย
อืม
เป็นเงี้ย
มันเลยขัดกับกุศโลบายของการจะไปบวช ภายใต้ร่มกาสาวพักตร์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
นอน พอบวชแล้วมันต้องสละเครื่องหยองทองแต่ง ไม่มาประดับประดาสวยงามหรูหรา
อืม
มันเป็นเรื่องของการพูดง่ายๆบวชครั้งเนี้ยเพิ่มอัตราตัวตนเพิ่มอีโก้
ครับ
ความอวดอวดมีอวดร่ำอวดรวยอย่างเงี้ย
ครับ
มันนั้นมันจะเข้าหลักนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้
อืม
รายอื่นคนที่ยากจนอย่าไปเป็นดราม่าหรือเป็นเอาก็เป็นไอดอล มันจะสิ้นเปลืองเพราะว่าเคยมีนะ
อืม ครับ
คนจนๆเนี่ย
ครับ
เอานาสวนไปจำนองบวชลูก บวชเสร็จแล้วถ่ายถอนไม่ได้
โอ้โฮ
ดอกท่วมนาหลุดสวนหลุดแล้วบอกว่าบุญไม่ช่วย
ครับ อ้าว
ตัวเองบุญ
เออหลวงพ่อครับ
กฐินเนี่ย
ครับ
เหมือนทอดกฐินมาเร็วๆได้ดูไหม
ดูครับ
โอ้ยเอาคอนเสิร์ตเอาอะไรไปตีกันเละเลยแทนที่เอาเงินไปกฐินไปสร้างบารมีก็ไปก่อคดีกันนะ
ครับ หลวงพ่อครับเขามีการโปรยคือชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเขาโปรยทองมาด้วยโอ้โฮชอบมากเลยนี่แหละได้ทานด้วยอ้าว
ชาวบ้านนะทำอะไรขอให้ได้เถอะเขาชอบอย่างนั้นแหละ จะโปรยเงินโปรยทองขอให้เขามีส่วนได้ เขาได้รับได้เก็บ ก็เป็นความสุขของเขา
ครับ
แต่ว่า ถ้าหากว่าให้แล้วขออภัย
ครับ
โปรยทานเนี่ย เคยได้ยินไหม
ครับ
ไอ้นั่นไปทานได้500ได้1,000มันไปกินเหล้าหมดแล้วมันไปเล่นการพนันหมด อย่างเงี้ยถามว่าถ้าเอามาแจกคนยากคนจนที่มีศีลมีธรรม
อืมครับ
ให้เขาได้ต่ออาชีพ สนับสนุนคนให้มีอาชีพ
ครับ
ตั้งกองทุนอะไรก็แล้วแต่ก็มีอาชีพให้เขาต่อยอดได้
ครับ
เชื่อไหม
ครับ
มันเคยมีนะ มันเอาล่มไปกลาง รับทางไอ้ กระโปรงทานนะ
ครับครับ
แล้ว5,000
ฮะ
เชื่อไหมมันไปเล่นในบ่อน3 วัน 3 คืนหมดเกลี้ยงเลย
<laughs>
ไปได้บุญไหม